อุ้ย Connie กำลังเปิดประตูครับ น่าจะใช้ skill แน่เลย มันนี่ตี ขอตีหน่อย วิ่งตามก็ไม่ค่อยทันเลย stamina ก็น้อยเหลือเกิน ไม่วิ่งเลยครับ อ้าวแล้วนอนไหมอย่างงี้ นอนหรือเปล่า ไม่นอนก็ตายอยู่ดีนะ สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่าคุณลุงแฮนนะครับ เดี๋ยววันนี้นั้นผมจะพาทุกคนนะครับเล่นคุณลุงแฮนนะครับสาย damage ที่ตีแรงมากๆเนาะ เป็นสายโจมตีที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ต้องบอกว่าเราจะไม่วิ่งไล่นะ เพราะว่าเราไม่มี scout ครับ เราจะเน้นโซนครับ แล้วก็เน้นตีเนาะ โดยที่จะเน้นโซนแล้วก็เน้นตีครับ โดยที่จะไม่วิ่งตามนะครับ เพราะว่าเราไม่มี scout เราวิ่งช้าครับ วิ่งตามไปก็ไม่ได้อะไรเนาะ ตัวละครเราวิ่งช้ามากนะครับ แล้วก็ตัวละครของคุณลุงแฮนเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นโซนซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะงั้นเน้นโซนแล้วกันครับ ถ้ามีโอกาสได้ตีก็จะตีเนาะประมาณนั้นครับ โดย perk หลักๆของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็น perk เกี่ยวกับสายโจมตีอยู่แล้วเนาะ Feral ครับ Big Swing ครับ แล้วก็ Trigger Tag นะครับ คือ3 perk นี้จริงๆทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วป่ะสำหรับ perk Feral เนี่ย แล้วก็ Big Swing ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าผมใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะ ความสามารถของ perk Big Swing นะครับ เมื่อเราโจมตีเซอร์นะครับ จะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 15% นะครับ แต่ข้อเสียของ perk นี้นะครับ เมื่อเราโจมตีเนี่ยทุกครั้งที่เราโจมตีนะครับ เราจะเสีย stamina มากขึ้นกว่าเดิมเนาะ 200%เลยนะครับ ส่วน perk Trigger Tag เนี่ยความสามารถของมันนะครับ เมื่อเราโจมตีเซอร์นะครับ เซอร์เนี่ยจะติดสถานะนะครับ เปิดเผยออร่าเนาะให้กับทุกคนในทีมของเราเห็นนะครับ เป็นระยะเวลา 5 วินาทีเนาะ ส่วน Feral นี่จริงๆทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วปะอาจจะไม่ต้องบอกก็ได้ครับ ก็คือเป็นการเพิ่มแต้มสีส้มให้กับเราครับ หรือว่า damage ให้กับเรานั่นแหละครับ สูงสุดที่ 7 หน่วยเลยนะครับ ส่วน skill ของคุณลุงแฮนครับ ผมก็จะอัพมาตามนี้เลยครับ โดยจะเน้นไปที่reset skill เร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะ แล้วก็วาง skill ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เมื่อเราใช้ skill กับสิ่งของเช่น Field Valve นะครับ จะทำให้สิ่งของพวกนั้นนะครับได้รับ trap ของเรานะครับ1อันเนาะ ส่วน skill T ครับผมก็สามารถตามนี้เลยครับ หากใครอยากจะ search ตามผมนะครับก็สามารถเอาตามผมไปเลยเนาะ และสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะไปตามนี้เลยนะครับ โดยค่าแต้มสีส้มนะครับหรือว่า damage ของเราเนี่ยผมก็จะไปที่บวก5เนาะ มันก็จะรวมได้ที่ 50 หน่วยเลยนะครับ ส่วนแต้มสีเขียวครับหรือว่า stamina ของเราเนี่ยผมก็จะไปที่บวก25นะครับ มันก็จะรวมได้ที่ 40 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมนะครับอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับคุณลุงแฮนสาย damage ที่ตีแรงมากๆเนี่ยแล้วก็มี perk ที่เปิดเผยออร่าเซอร์ให้กับเพื่อนของเราเห็นเนี่ยในเกมมันจะเก่งขนาดไหนครับ เกมแรกครับกับคุณลุงแฮนในด่าน gas station ครับตอนคืนแล้วก็ฝนตกด้วย วันนี้เราพาคุณลุงแฮนมาเล่นสายโจมตีครับซึ่งเป็นสายโจมตีที่ตีแรงมากๆนะแล้วก็ถ้าเราตีเซอร์นะครับเซอร์เนี่ยจะแสดงออร่าให้กับทีมของเราเห็นด้วยนะครับซึ่งเป็นสายที่ดีสำหรับสายนี้ แต่คุณลุงแฮนไม่สามารถทำลายไม้ได้นะครับสำหรับสายนี้เสียดายมาก แล้วก็คุณลุงแฮนเนี่ยไม่มีperk scout เนาะเพราะงั้นก็จะแบบเล่นสายโจมตีแบบวิ่งช้าวิเพื่อนยังไม่ได้ออกมาครับคุณลุงคุกเกมนี้ทีมของเรามีคุณลุงคุกแล้วก็ Hitchhiker นะครับเกมนี้เราเป็นตัวโซนถึง3ตัวด้วยครับเราน่าจะเล่นง่ายอยู่นะผมว่า น่าโซนง่ายอยู่ครับเฮ้ย ใครมาอ๋อ Hitchhiker ตกใจอุ้ย Connie กำลังเปิดประตูครับ มันเปิดเสร็จแล้วด้วยหนึ่งอัน น่าจะใช้ skill แน่เลย มันนี่ตี ขอตีหน่อย วิ่งตามก็ไม่ค่อยทันเลย stamina ก็น้อยเหลือเกิน ไม่วิ่งเลยครับอ้าวแล้วนอนไหมอย่างงี้ นอนหรือเปล่าไม่นอนก็ตายอยู่ดีนะ คือเราตีแรงครับแล้วเขาก็โดน trap Hitchhiker ด้วย เรียบร้อยแต่ Connie โดนผมตี3ทีไม่ตายอะไรวะเนี่ยค่อนข้างจะงง ไม่ตายได้อย่างไร เกมนี้เหลือ3คนครับเหลือ Ana Sonny แล้วก็ Julie นะ เดี๋ยวเราไปเติมเริ่มปืนหน่อยละกันแต่เกมนี้ผมว่าเซอร์น่าจะเล่นยากครับเพราะว่า เราตัวโซน3ตัวเนาะเพราะงั้นเล่นยากแน่นอนเขาอยู่ข้างล่างนะเนี่ยจริงๆผมอยากลงไปข้างล่างมากเลยแต่ว่าข้างล่างไม้น่าจะเยอะครับ ผมพังไม้ไม่ได้ด้วยประเด็นอะน่าจะโดนจุกแบบหัวหมุนเลยอะงั้นเดี๋ยวผมลองลงไปหน่อยละกันไม่งั้นเขาไม่ขึ้นมาแน่ เพราะว่าข้างบนเขารู้อยู่เลยครับว่าเล่นยาก ผมลงมาเองไง แต่ไม้น่าจะเยอะนะเนี่ย เมื่อกี้ Ana อยู่แถวนี้ใช่ไหม นี่ไงไม้หนึ่งอัน ฝั่งนี้ด้วยปะเนี่ย โอเคฝั่งนี้โอเคครับ Ana Flores ผมเจอคุณแล้ว ขออีกหนึ่งที ขออีกหนึ่งทีไงไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยครับแต่ตีอีกหนึ่งทีน่าจะตายนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้ skill ครับเมื่อกี้ แต่ก็น่าจะไม่เจ็บเท่าไหร่นะ Ana ตัวมันถึกครับ ปิดประตูไปก่อน คือถ้าเราเติมเลือดเลเวล3ได้มันจะโซนง่ายกว่านี้ครับ อันนี้โซนค่อนข้างยากนะ เขาจะมาฝั่งนี้ปะหรือจะกลับที่เดิม เจ๊เอ๋ อ้าวเมื่อกี้มันโดดมานี่หว่า ถ้าผมมาคือมันน่าจะตายแล้วครับ Ana อยู่ข้างล่างคนเดียวเนี่ยข้างบนน่าจะอยู่2ครับ ข้างล่างมีแค่คนเดียว บอกว่าข้างบนเพื่อนจะโซนได้นะมีคนใส่วาวเดี๋ยวก่อน ผมขึ้นก่อนเลย ผมขออนุญาตขึ้นก่อน ให้ปิดประตูให้ด้วย กำลังไปช่วยครับเพื่อน มีคนใส่วาว ผมเองคุณลุงคุก มันน่าจะล่อผมปะแล้วใส่ฟิวแน่เลย มีความเป็นไปได้ครับ เพราะงั้นฟิวเราต้องโซนต่อเนี่ยโดดลงไปข้างล่างเหรอ เฮ้ยเล่น safe เกิน safe แบบ safe จัดๆอะ เขาลงไปข้างล่างครับ อันนี้ต้องรอ skill นะ คือเล่นรีบไม่ได้เลยครับ เขาน่าจะหลอกผมแล้วไปใส่ฟิวแน่เลยอะดูแล้ว เมื่อกี้ Sonny ลงมาข้างล่างครับ น่าจะเดินมาฝั่งนี้ปะ ไม่มีหรอ คือข้างล่างไม้มันเยอะไงเราวิ่งตามไม่ได้เลยครับ แต่อีกตัวหนึ่งผมไม่เห็นเลยเนี่ย Julie อ่ะ Julie ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนเอาแล้วเจอนาฟอเรสมันเปิดเสร็จแล้วด้วย มันเปิดเสร็จแล้วด้วยเพื่อน กำลังจะโดดครับ โดดไหม ผมรอ stamina ไง ผมรอ stamina แล้วตีไงครับแค่นั้นแหละ โดดลงไปแล้วนอนด้วย Hitchhiker อยู่ข้างล่างหรือเปล่าเอ้า Julie นั่งทำอะไรครับ แล้วผมเหนื่อยพอดีโอ้โห อะไรวะเนี่ย Julie มันอยู่นี่ครับเพื่อน ประตูยังไม่เปิดน้อง ใจเย็น stamina ก็ไม่ค่อยมีต้องเลี้ยง stamina ด้วย วิ่งก็ไม่ได้เอาแล้วตายเลยอะไรวะเนี่ย วิ่งงงๆ Julie วิ่งงงๆ ผมก็ต้องเลี้ยง stamina ด้วยไงตีแบบตีไม่ค่อยได้ไงเราตี3ทีคือ stamina หมดครับเซตนี้ คือตี3ที stamina หมดนะ เพราะงั้นต้องระวังต้องเลี้ยง stamina ให้ดี เฮ้ยมันเข้าไปแล้วนี่ข้างในครับ แย่ละ แย่เลยครับทุกคน มันเข้ามาแล้ว น่าจะเป็น Ana นะครับที่เข้ามา เดี๋ยวผมเอา แถบผมออกเลยแล้วกัน ไปใส่ข้างในครับ มันน่าจะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้หรือเปล่า นี่ไงมันไปไหนไม่ได้หรอกมันไปไหนไม่ได้เลยครับ ตายเลยครับคนนี้ นอนไม่ได้แล้วน่าจะตายแล้ว โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยไงแล้วคุณปู่โดนแทงด้วย ผมขออนุญาตใส่แท็บในนี้ เหลือ Sonny คนเดียวแล้ว น่าจะเล่นยากเลยครับ Sonny คนเดียว ประตูคือเขาไม่ได้เปิดด้วยนะเพราะว่าเราเป็นตัวโซน3ตัวตัวแถบ3ตัวเลยครับเล่นยากจริง บอกเลยว่าถ้า killer เซตเนี้ยผมว่าเล่นยากนะ จะใส่ฟิลก็ยากเพราะว่าแบบมีคุณลุงแฮนไง ไม่รู้จะเล่นยังไงครับ เดี๋ยวเรารอเติมเรื่องปูหน่อยละกัน เมื่อกี้ Sonny น่าจะวิ่งขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ปิดประตูไปก่อน ผมลืมล็อกประตูนี้ว่ะประตูนี้ ล็อกประตูครับ แล้วก็ เติมเลือดคุณปู่ น่าจะไม่ถึง1เลเวลเนี่ย น่าจะได้แค่ครึ่งหนึ่งครับเรียบร้อยเอ้าถึงนี่ว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณเศษอยู่5หน่วยแบบเมื่อกี้ ก็เลยถึงพอดี เดี๋ยวเติมอีกรอบหนึ่งก็เลเวล5เลยครับ Sonny เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะ HitchHiker น่าจะเติมใช่ไหม เอาไม่เติม ไอ้นี่เติมหน่อย เขาน่าจะอยู่ข้างล่างครับ เฮ้ยประตูนี้เปิดแล้วปะเนี่ย ยังไม่เปิดครับแต่ว่าเปิดกุญแจแดงของคุณลุงคุกไปแล้วนะ ผมมา reset ก่อน เดี๋ยว ตอนนี้มันน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าถ้างั้น เพราะเหมือนล่าสุดผมวิ่งมามันยังอยู่นะ กุญแจของคุณลุงคุกยังอยู่ครับ แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วเฮ้ยมีคนตีกันข้างในเหรอ เข้าไปได้ไงวะน่ะ น่าจะโดดไปครับ น่าจะโดดแหละ ไปรอข้างล่างเลยเพื่อน มันโดดแน่นอน ลงไปเลย แต่ว่าข้างในน่าจะมีไม้ใช่ไหม เดี๋ยวไปฝั่งอะไรกันครับ ไอ Hitchhiker มันไฟฝั่งนั้น ผมมาฝั่งนี้ครับ ตอนนี้น่าจะวิ่งมาฝั่งนี้นะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย รอให้มันโดดไง ผมรอให้มันโดดครับตีสิ Hitchhiker ทำไร มันย่อใส่กันโอ้ อะไรวะเนี่ยเอานอนแล้วปะน่ะ น่าจะตายแล้วครับเกมนี้ผมได้3 kill นะ เฮ้ยมันขึ้นข้างบนโอ้โห แย่ละ ทันปะน่ะ ทันหรือเปล่าโอ้แล้วทันด้วยเรียบร้อย ผมไม่รู้ครับนึกว่ามันอยู่อีกฝั่งไอ้บ้า เสียดายมากคือเมื่อกี้เราตีไม่โดนได้ไงวะนะจริงๆมันควรโดนนะ มันห่างแค่แบบนิดเดียวครับทุกที่มันจะโดนนะ Sonny น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะยังไม่โดด เฮ้ยโดดแล้วเหรออ๋ออยู่ข้างหลัง มันไปข้างหลังครับ แล้วตรงนี้จุกได้ประมาณ1,000 ปี ผมบอกเลย คือถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยคือ1,000 ปีครับตรงนี้ อ้าวเขาลงข้างล่างเหรอ อยู่ตรงนี้เหรอครับอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วผมเหนื่อย stamina ไม่พอ มันกำลังใช้ยา เอ้า ตายเหรอ โอเคเรียบร้อย4 kill ครับเกมนี้แบบงงๆเกมที่2ครับกับคุณลุงแฮนในด่าน Nancy House ครับตอนเช้าโอเค เราได้เจอแสงแดดแล้วหลังจากที่เมื่อกี้ทั้งฝนตกแล้วก็ตอนคืนเล่นยากมากๆตอนนี้เป็นตอนเช้าครับซึ่งเป็นด่าน Family House ไม่ใช่ Family House Nancy House ซึ่งน่าจะโซนง่ายอยู่หรือเปล่าด่านนี้ จริงๆไม่มีอะไรมากครับ เราแค่กัน gen ไม่ให้ gen มันดับก็พอเหมือนเซอร์เขาจะเล่นเร็วนะครับเกมนี้ต้องระวังนะเนี่ยประตูนี้น่าจะเปิดเลยครับ นี่ไง บอกแล้วมันเร็วมันเล่นเร็วจัดไอ้พวกนี้ สองที สองทีแบบเจ็บเจ็บไหมไม่รู้แต่ตีโดนไป2 ทีครับ ยังไม่ได้เซตด้วย มันเอาฟิวป่ะเมื่อกี้ มันเอาฟิวไป ตายหรือยังอีกทีหนึ่งน่าจะตายผมว่านะ ยังไง โหถ้าเมื่อกี้ผมปิดประตูข้างล่างเขาน่าจะตายนะ ตีไม่โดนโอ้โห ถ้าโดนนะเมื่อกี้ตายแน่นอนไม่ต้องห่วง เกมนี้เขาเล่นเร็วครับเพราะงั้นต้องระวังทีมของเรามี Hitchhiker ครับแล้วก็คุณลุงคุกเนี่ย เหมือนจะเป็นคนเดิมนะครับเหมือนจะตี้เดิมเลย วิมันไปแทงปะนะ เล่นรีบเป็นเกินผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ผมต้องไปโซนแบตอะไรครับเขาน่าจะไปแบตนะนะ ตอนนี้หรือเปล่าตรงนั้น วิ Hitchhiker ตกใจ มันย่อ เสมือนคนเลย อ้าวผมเจอแล้ว นั่งทำอะไรครับ โอ้ยไอ้ Hitchhiker ให้ผมตีก่อนโอ้โหเมื่อกี้น่าจะหลอกล่อมันก่อน ต้องไปโซนเจนครับ เจนนี่ Leland น่าจะมา เหมือนจะยังไม่มีใครมาครับ งั้นขอแวะกลับมาแบตเตอรี่ก่อน โดนทำลายไปแล้วหรือยังตรงนี้ โอเคยังครับ คือเมื่อกี้ถ้าเราตี Leland ตายคนแรกนี่น่าจะโอเคนะ น่าจะโซนง่ายกว่าเดิมแบบ3คน เยอะ แบบเรายังไม่โดนทำลายครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะ ในบ้านคุณลุงคุกโอเคไหมเนี่ย คุณลุงคุกอยู่ข้างบนครับ เฮ้ยผมเข้าไม่ได้โอ้โหในบ้านประตูเปิดหมดแล้วเนี่ยโอ้โหผมว่าเขาน่าจะเลือกขึ้นบ้านกันนะน่ะ ต้องให้โซนในบ้านเลยครับ Leland อีกแล้วไอ้ Leland มันตันหน้าผม มันตันหน้าผมครับ มานี่สิ เก่งเหรอเราอ่ะ เก่งเหรอมานี่ ลงไปข้างล่างอีกแล้วไอ้นี่ ประตูปิดนะหรือว่ามันเปิดแล้ววะ โอเคมันเปิดแล้วครับ ไม่ตามละเฮ้ย ยังไง เลือกที่จะเดินกลับเหรอ โอเค เขาน่าจะเล่นสายเปิดประตูนะเนี่ย ประตูเปิดเร็วมากเลยครับ ผมแบบแวะไปนิดเดียวไม่ได้เลยอะ ไอ้ตีนี้มันเล่นกันเร็วนะเฮ้ยผมได้ยินเสียงเตะเจนนี่ไง มันเตะจริงด้วย Leland แล้วไงครับผมก็ใช้ skill ไง เรียบร้อย อุ้ยมันไปเปิดประตูต่อนะ เล่นรีบเกินนะนี่ เปิดเสร็จปะ ไม่เสร็จสินะ stamina น้อยเหลือเกินตีทีเดียวก็เหนื่อยแล้ว ลงไปข้างล่างเลยครับ น่าจะไม่นอน ไม่นอนใช่ไหมโอเคมันวิ่งต่อ ปล่อยมันไปผมไม่ตามครับ คือผมมุดไม่ได้ไงผมเลือกที่จะโซนดีกว่า คือถ้าไปวิ่งตามน่าจะวิ่งไม่ทันนะนั่นไงประตูนั้นเปิดแล้วโอ้โห ผมว่าแล้วไง แบตน่าจะปิดแล้ววะเนี่ย น่าจะรอดโอ้โหไอ้พวกนี้ เร็วมาก ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากลงข้างล่างเพราะอย่างนี้เลย ยังไง โหมันเสร็จแล้วนี่หว่า ประตูมันก็เปิดแล้ว ไอ้ Leland เล่นอยู่คนเดียวทั้งเกมครับ Lelend อะ มันน่าจะเตะ gen นะมันน่าจะไม่ได้กระดูกมาเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า มันกำลังจะไปเตะ gen HitchHiker โอ้โห มาช้าเหลือเกินน้อง มันไปนู่นแล้ว ทีมผมก็เล่นแปลกๆเหมือนกันนะ มันเตะ gen เลยครับ gen น่าจะดับ โอ้โหไม่ทันเขาน่าจะโดดครับ ผมว่านะ ให้มันกลับที่เดิมเหรอ มันจะไปใส่วาล์ว มันนี่ดิ ต้องเอามันหน่อยละ ผมว่าเราต้องลุมอ่ะ ปล่อยให้ผมเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับ ใส่ไหมเลือกที่จะใส่หรือเปล่าไม่เลือกอีก เจนดับไปแล้ว จะทำอะไรไม่ได้ครับ มันน่าจะหลอกผมแล้วให้แบบ ไปอีกฝั่งปะแน่นอน ผมไม่วิ่งหรอกครับ ผมรอไง ผมรอครับเอ้ยมันสู้ สู้ผมเหรอสู้มันลุงแฮนสู้มัน โอ้โหแพ้ได้ไงวะเนี่ย เขาเล่นสายเปิดประตูด้วยนะครับแต่เขากดได้เร็วมากเลย ผมงงมากเลย โอ้โหไม่น่าทัน ยืนแบบ 3,000 ปี เขาเล่นสายเปิดประตูครับ จริงๆเพราะว่าเขาเปิดประตูเร็วมากเลยเขาไม่น่าจะเล่นสายสู้ด้วยครับ แต่ผมงงว่าผมแพ้ได้ไงวะเนี่ย คือเพื่อนต้องลุมมันแล้ว ถ้าเพื่อนไม่ลุมก็เตรียมตัวครับ แพ้แน่นอน มันสู้อีกแล้ว เพื่อนต้องมาแล้วครับ เพื่อนต้องมาหาผมแล้ว สู้มัน ผมกดเร็วมากเลยนะจะสู้มันไม่ไหว โอ้โหทีม พีท ได้โปรดล่ะ เดี๋ยวผมพังเลยครับ รอบนี้ใช้ skill เลย แค่นั้นแหละ พังไปเลยไม่ต้องเล่น ลุงคุกได้ไหมนะข้างบนน่ะ มาเรียผมก็ไม่รู้อยู่ไหนด้วยครับประเด็นน่ะ แต่เกมนี้ผมให้ Leland MVP นะ Lelend นี่คือป่วนแบบป่วนจัดเลยอะ ประเด็นคือทีมเราเล่นแยกกันด้วยครับซึ่ง Lelend น่าจะอยู่ฝั่งนี้เมื่อกี้ มันกำลังใส่วาล์วใช่หรือไม่เพื่อน ผมกำลังไปช่วย ครับ ทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทันอีกไม่ทันอีก วิ่งช้าเหลือเกินคุณลุงแฮน ข้างในมียาครับ เดี๋ยวรอ skill ครับ skill รอเร็วอยู่นะ งั้นไม่ต้องห่วง วาล์วคุณก็จะหมดไป มาเรียเมื่อกี้อยู่ข้างล่างครับเพราะงั้น ไม่ต้องรีบ HitchHiker ไปไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ข้างในหรือเปล่าเพื่อน มันอยู่ในนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมลองงัดครับ ใช้ skill งัดไงแค่นั้นแหละ ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวผมไปโซน มันเตะ gen ปะน่ะ มาเรียเตะ gen ครับ gen ดับอีกแล้ว ต้องให้คุกโซนแล้วครับข้างบนน่ะ ปล่อยไปแล้วกันครับคุกน่าจะโซนไหวผมว่า แต่ Leland ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแต่วาวน่าจะหมดแล้วปะ ผมขอไปเช็คข้างในก่อนนะว่าฟิว เขาใส่ไว้หรือยัง เฮ้ยมันใส่ไว้แล้วนี่ มีคนใส่ไว้เลยครับ Sonny เป็นคนมาใส่แล้วก็ตาย โอ้ผมต้องวิ่ง3ที่เลยอะ วิ่งทั้งแบตเตอรี่ gen แล้วก็ฟิวผมกำลังไปช่วย Hitchhiker ใจเย็น เขาน่าจะวิ่งมาฝั่งนี้เปล่า ถ้าวิ่งมาฝั่งนี้ก็ over ครับอุ้ยมันผลักโอ้โห skill มึงนี่เยอะจริงๆ Leland คนเดียวเล่นแบบโอ้โห เล่นทั้งเกมปะ ถามจริง วิ่งไม่ทันเลยครับ คนเดียวมาเล่นทั้งเกมเลยอะ โอ้โหแล้วแบตปิดไปแล้ว มาเรียปิดแบตไปแล้วครับ ผมทันปะเนี่ย ไม่น่าทันแน่เลย วิ่งคุณแฮน ทันไหม โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ ไม่รอดไง คือเราต้องแบ่งกันโซนแล้วเพื่อน <laughs> ผมเหนื่อยมากเลยเกมเนี้ยผมทำหลายอย่างมากนะ คือแท็บก็ไม่วางไว้อีกโอ้โหคือเกมนี้ผมทำเยอะมากผมเข้าใจนะ คือแฮนมันเป็นตัวละครที่ต้องโซนยับแน่นอนแหละว่าเราต้องทำเยอะมาก แต่ว่า มันควรจะจบได้แล้วอะ เจนดับเลยครับ น่าจะเป็น Leland ที่เตะไป ไปไหนอีกแล้ว ไอตัวการน่ะ อยู่นี่หรอ อยู่นี่แหละครับ มันตันหน้าผม โดดไปเลยครับ มันเอาฟิลไปด้วยไม่เป็นไร ผมรู้แล้วว่าเขาจะไปใส่ฟิลครับ แต่เดี๋ยวงัดไง งัดมันก็หมดไปแค่นั้นแหละน้อง ฟิลตรงนี้ก็ไม่มีแล้วครับ start gen ยังไม่ได้ ผมรอเลยครับ แน่นอนว่า Leland จะไปใส่ฟิว แบบ 100% นี่ไง ผมรู้ไอ้หนู ทำอะไรครับไอ้หนู ไอ้หนูทำอะไร ทำอะไรครับบังด้วย บังด้วยไง อุ้ยมันไปใส่ฟิวแล้ว ไม่ทันหรอกไอ้หนู พี่มี skill แล้วน้อง พี่มี skill แล้วน้อง เมื่อกี้ที่ผมให้เขาแทงเพราะว่าจะให้เขาใช้มีดนะครับ ใช้กระดูกเนาะ เขาจะได้แบบว่า ไม่มีกระดูกไปทำลายไง มันคือ step ไอ้น้อง เรียบร้อยดีแลนตัวเก่าไง ตัวเก่าตัวจริงไง ตายไปแล้ว เหลือแค่ อันนาเลยครับ ไม่ใช่อันนา มาเรียครับ เดี๋ยวผม reset trap ตรงนี้เลยกัน เอาไปใส่แบตครับ ผมว่ามาเรียไงก็เข้าแบต 100% เอาแล้วกดออกเลยไอ้หนู เจอพี่โซนไง ถึงพี่จะไม่ได้ kill แต่พี่โซนโหดนะครับน้อง เกมที่ 3 ครับกับคุณลุงแฮนในด่าน gas station ฝนตกอีกแล้ว เรายังมาอยู่กันในด่านฝนตกครับ2เกมที่ผ่านมาจริงๆต้องบอกว่าเล่นยากไหมเล่นยากนะ คือเราเน้นโซนไงครับ เราไม่ได้เน้นไล่เนาะเพราะงั้นมันก็จะ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเราไล่มันก็จะจบเกมเร็วครับ แต่ถ้าแบบเน้นโซนแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะด้วยความที่คุณลุงแฮนเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องโซนนะครับ เพราะงั้น แนะนำว่าให้เอาไปโซนดีกว่า แล้วให้เพื่อนเป็นคนไล่ตีครับ จริงๆเราตีได้ไหมก็ตีได้นะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ แต่เมื่อกี้ต้องบอกว่า Leland เนี่ย MVP ของเกมนั้นเลยนะครับ คือเขาแบบว่าตึงมากเลยอะ เขาเล่นอยู่คนเดียวทั้งเกมครับ คนอื่นไม่ต้องเล่นเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราวาง trap ไปก่อนครับ เกมนี้ทีมของเรามีซิซี่ครับ แล้วก็ แนนซี่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้คุณลุงคุกไม่ได้ลงมาข้างล่างด้วยครับ คือเขาเน้นโซนข้างบนเนาะ ก็เลยทำให้แบบว่าทีมของเราเล่นยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเราก็ชนะมาครับ ถึงผมจะไม่ได้ kill แต่ว่าเขาก็ไม่รอดนะ ผมโซนดีอยู่เกมเมื่อกี้แน่ เกมนี้มีคุณป้าแนนซี่ด้วยครับ น่าจะทำให้เขา มุดช่องยากอยู่เหมือนกัน โอเค ผมจะไม่ลงไปข้างล่างนะ เพราะว่าข้างล่างมาเยอะครับ หรือบางทีอาจจะลงไปก็ได้ ถ้ามันแบบนานเกินไปไง คือคลิปเมื่อกี้ประมาณ 30 นาทีนะครับ 40 นาทีไม่ใช่ 30 สิ 40 เลยอะ ไม่รู้ว่าจะตัดออกยังไงเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห เยอะเหลือเกิน ฝั่งนั้นใครเอ่ย เอ้า มีคนมุดมาเจอผมไง มุดมาก็เจอผมดีครับ ยังไงน้อง พี่รอเซมิน่าก่อน น่าจะไปโดดครับ ดูทรงแล้ว เอ้า มุดเหรอ มุดเลยครับ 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 ตายเลยไง เดนนี่ เรียบร้อยหนึ่งครับ เขาเล่นรีบไง ไม่รู้จะรีบไปไหน เมื่อกี้เหมือนคุณป้าแนนซี่จะตีมาใช่ไหม ผมก็เลยได้คิวเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีคนด้วยครับ มันติดแท็บคุณป้าแนนซี่ใช่ไหม ประตูเปิดยังอะ เปิดแล้วครับ เฮ้ย เกมนี้เขาเล่นกันเร็วอะเนี่ย ต้องระวังให้ดี เดี๋ยวเราแวะเติมเลือดครับ ขออนุญาตแวะเติมเลือดนิดนึง ถึงมันจะไม่ถึง1เลเวลก็เติมไปก่อนครับเผื่อเพื่อนมาเติมเนาะ เกมนี้เหลือ Leland ครับ Connie แล้วก็ Julie นะ Lelend ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้ถ้า Lelend ตัวเดิมนี่บอกเลยว่าปวดหัวครับ เฮ้ยประตูเปิดแล้วเดี๋ยวก่อน เอาแล้วปิดแล้วด้วยเรียบร้อยเร็วจะจัด ยังไม่ทำอะไรเลย เร็วมาก รถสองอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับเล่นกันเร็วเกินมัวแต่โม้ไง รอบไป2ละเหลือ Lelend คนเดียวเลยครับ คือเมื่อกี้เราแวะไปแค่นิดเดียวเองนะ โอ้โห ต้องบอกว่า มันมืดด้วยแหละมันเล่นยากครับ ถ้าเราไม่แบ่งกันโซนดีๆมันก็เล่นยากนิดนึงนะ ด่านฝนตกครับ เหลือคนเดียวแล้ว Lelend ไม่รู้อยู่ไหนอีลงไปข้างล่างครับประตูนี้เปิดหรือยังเนี่ย ยังไม่เปิดครับ เดี๋ยวผมต้องโซนนี่แล้วล่ะเพราะว่า น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยครับเมื่อกี้เหมือนจะเดิน2ใช่ไหม Julie กับ Connie ครับ เขาเดินกัน2คนเลยอยู่ไหนครับคุณป้าแนนซี่ ผมขออนุญาตตาม ผมตามเลย อยู่ข้างหลังเหรอ อยู่ข้างหลังหรืออยู่ตรงไหน อยู่ไหนครับ อะไรอ่ะเดินมั่วปะเนี่ย รู้ทางหรือเปล่าแนนซี่ เพื่อนน่าจะไม่รู้ครับ อ๋ออยู่นี่เหรอ อยู่นี่เลยครับ นอนไหม นอนหรือเปล่าต้องนอนแล้วล่ะเรียบร้อยผมว่าเขาน่าจะ เล่น safe ละเพราะงั้นเราต้องลงข้างล่างเลยครับ เป็นการไล่ไง ไล่ให้มันขึ้นมา ข้างล่างมาเยอะไหมเนี่ย ฝั่งนี้น่าจะมีไม้แน่เลย เรียบร้อยโอเคตายแล้วครับเกมนี้ผมได้1 kill นะ แล้วก็รอดไป2ครับ ตาย2เนาะ ต้องบอกว่า2คนนั้นเขาเล่นกันเร็วไง เราแวะไปแค่นิดเดียวคือไม่ได้เลยครับ
I saw something sitting on your bed.